น ครับมันเป็นสิ่งที่มันต้องเปิดก่อน
อ๋อ แต่งงานกับกงไหม
ไปจัดรายการต่อไป แค่นี้นะ บาย อันนี้แหละบ๊ายบาย สวัสดีครับ ใครไปฟ้อง ไอ้สอง พวกเอ็งนั่นแหละต้องมีใครเนี่ยแหละลงไปแหม ไอ้พวกนี้น่าอุดปากไส้เข็ดนะครับแม่ขอบคุณมาสเตอร์อิมแมนนะครับผมเข้ามาใหม่ติดตามด้วยนะครับไม่รู้ว่าเข้ามาจากไหนกันน่ะ เข้ามาใหม่ๆก็กดติดตามไปด้วย นะครับผม BBM กลัวเมียเหรอว้าเมียเมออะไร ไม่มีแฟน ยังไม่ได้แต่งงานซะหน่อยจะเป็นเมียกันได้ไง นะครับอ่ะโอเคนะครับผม อะไรเอ็มพวกเอ็มนี่แอบฟังอะไรเงี้ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลย user อ่ะโอเค เฮียว่านะไอ้การ์ดอันเนี้ยเฮียไม่รู้ว่าเขาได้กันเปล่าเฮียว่าวันนี้แหละเฮียไม่เคยได้ตำนานกับเขาเลยเฮียว่าวันนี้แหละตำนานมาแน่ว่ะ ดูก่อนดูก่อน ประเดิมก่อน ดูใบแรกดูใบแรก มา ตำนานตัวอะไรมาก็ได้ที่ไม่ใช่ดีด้า เฮ้ยนี่มัน top 30เป็นนะเว้ย ฮึด แป๊บหนึ่งนี่มันใช้ top 30จริงๆเปล่าวะ user เดี๋ยว นี่แน่ใจว่ามันคือ top 30ไหนลองอีกทีดิ เย้ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เฮ้ย user มาไงวะ เปล่าเราก่อนหน้านี้กูบวก9แหกไปประมาณ7ตัว เพิ่งมาติดเนี่ยตัวแรกเนี่ยรู้ไหมครับว่าอะไรแหกไปเพียบโบนี่ก็ไปอะไรก็ไป เฮ้ย เดี๋ยว เย็ดมอนเดี๋ยวขอลองซื้อบวก10ดูนะ ดาวิดซิบาวันนั้นแหกไปแล้วนะครับบวก10นี่แหละอย่ายุอย่ายุอย่ายุ โอ้โหแม่งเข้าล็อกเลยเนี่ยมีบวก5ขายในตลาดเลย user แต่ตังค์ไม่พอ โอ้ยอย่าแป๊บหนึ่งใจเย็นไอ้สองเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็น เดี๋ยวกูกลับมันออกมาก่อนดูพลังดิ ให้ดูพลังดิเย็ดมอน111แม่งเอ้ยเท่าดาบิดซิบาเลยนะครับ โอ้ยกระโดเฮ มาดู stat ใกล้ๆหน่อยมาดู stat ใกล้ๆหน่อย ใจเย็นโจสองเท้าด้วย โอเคพี่โน้ตได้พี่เอามารอไว้เลยเดี๋ยว รอก่อนอยากจะได้บวก1มาเทียบราคาตอนเนี้ย โหแล้วแม่งสองเท้านะมันจะแหกตามดาวิดซินบาป่ะเนี่ย user กูละเสียวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเฮียหัวเย็นแป๊บหนึ่ง โอ้ย มันน่านะเกินนั้นเนี่ย บวก10มา ไม่มีอะไรแถบทองเลยโอเค เอ้ยมีไว้การควบคุมบอลเว้ย ทองแน่นอน 100% โจยังไง อ๋อ